สวัสดีครับผมชายนะครับฝ่ายขายนะครับวันนี้ผมมาแนะนำรถ มาสด้า สอง ที่จะส่งมอบที่จังหวัดภูเก็ตนะครับเป็น มาสด้า สอง รุ่น S Letter Sport นะครับคันนี้นะครับคันนี้โปรโมชั่นพิเศษนะครับดาวน์ต่ำ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับแคมเปญนี้ได้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องเลือกฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งของแถมจัดเต็มนะครับไฟแนนซ์ผมวิ่งทั่วไทยนะครับใครสนใจนะครับอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ มาสด้า สอง ตัวนี้นะครับ S Letter Sport หรือซีดานนะครับจะแนะนำคันนี้ให้ดูนะครับเราไปชมรายละเอียดตัวรถคันนี้กันเลยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้ผมมาแนะนำรถนะครับเป็น Mazda สอง นะครับรุ่น เอ็ม วาย ยี่สิบสอง เป็นรถใหม่นะครับ เอ็ม วาย ยี่สิบสอง นะครับแต่รถผลิตปี ยี่สิบสาม นะครับคันนี้เป็นรถใหม่นะครับย้ำนะครับแคมเปญพิเศษนะครับที่ลูกค้า เรียกร้องกันมานะครับลูกค้าส่วนใหญ่จะชอบเอ่อขอดาวน์ต่ำดอกเบี้ยต่ำนะครับนี่ครับผมมาโปรโมชั่นนะครับทำโปรโมชั่นนี้มาให้แล้วสำหรับรถลูกค้าที่จะรับรถเดือนนี้นะครับเป็นโปรโมชั่นนะครับออกรถต่ำนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารถนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับมาแล้วนะครับอันนี้ไม่ต้องเลือกนะครับผมให้แคมเปญเดียวกันนะครับแคมเปญหมดไม่มีการหมกเม็ดนะครับดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับย้ำนะครับออกรถ ห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ผ่อนเดือนละ แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรุ่นนี้นะครับความพิเศษของรุ่น S Letter นะครับ Sport นะครับ Sport กับซีดาน สี่ ประตูราคาเท่ากันนะครับ สิ่งที่พิเศษจากด้านนอกนี่ครับไฟหน้านะครับจะเป็น แอล อี ดี พร้อม Daytime นะครับ Running นะครับรุ่นนี้ ล้อแม็กนะจะเป็นขอบ สิบห้า นิ้วรมดำนะครับสีกันเมทัลลิกสวยมากนะครับสีล้อแม็กนะครับคันนี้เป็นล้อรมดำนะครับดิสเบรก ด้านหน้านะครับมีครีบระบายความร้อนนะครับนี่ครับ รถออปชั่นนะครับสำหรับรุ่นนี้ค่อนข้างครบแล้วนะครับในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะครับ ตัว จี วี ซี Plus นะครับรวมถึงตัว Traction Control นะครับมีแล้วนะครับระบบควบคุมการทรงตัวมีครบหมดครับเป็นรถเล็กที่มีออปชั่นระบบ safety ค่อนข้างครบนะครับเบาะไฟฟ้านะครับรุ่นนี้นะครับมองจากด้านท้ายนะครับถ้าเป็นราคานี้ครับสีขาวมุกจะเพิ่มอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทครับเพิ่มไปจากราคารถอีก เจ็ดพัน นะครับนี่ครับ ได้ดอกเบี้ยต่ำนะครับดาวต่ำนะครับแถมยังได้ของแถมจัดเต็มอีกนะครับนี่ครับด้านท้ายจะมีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด สี่ จุดนะครับพร้อมกล้อง จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับรวมถึงตัวครีบฉลามนะครับ ใครนะครับที่อยากได้รถรุ่นนี้นะครับดาวต่ำดอกเบี้ยต่ำนะครับ ของแถมเยอะนะครับต้องเป็นคันนี้เลยนะครับลูกค้าคันนี้จริงๆแล้วเอ่อไม่รับเป็นชุดแต่งนะครับขอเป็นส่วนลดพิเศษแทนนะผมให้เครดิตลูกค้าที่เลือกนะครับแต่คันนี้ผมให้ดูนะครับมีอะไรบ้างนะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้ทั้งหมดสี่จุดนะครับพร้อมกล้องอันนี้จะเป็น กล้องเซ็นเซอร์ถอย built-in จากโรงงานนะครับถาดท้ายนะครับรุ่นนี้มีให้ครบนะครับอันนี้ผมตรวจรถไปด้วยในตัวเลยนะครับลูกค้าคันนี้นะครับมาจากภูเก็ตนะครับ มาซื้อรถถึงที่กรุงเทพนะครับ ที่ผมนะครับสุขุมวิทนะครับ หกสิบสี่ทับสองนะครับ โปรแรงขนาดไหนครับ ลูกค้าจาก ต่างจังหวัดนะครับ ไกลมากนะครับรุ่นคนเออลูกค้าคนที่ไกลมากนะครับ อยู่ที่ภูเก็ตยังมาซื้อรถที่นี่นะครับ แคมเปญแรงจริงไม่มีหมกเม็ดนะครับ ฟิล์มเซรามิกนะครับนี่ครับ รถสวยมากนะครับ ถ้าเป็นรถ Mazda สองนะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสาม ลิตรนะครับ สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับคันนี้ครับ ผมพาดูภายในนะครับนี่ครับฟิล์มเซรามิก มืดมากนะครับ แต่มองจากด้านในนี่ครับ ค่อนข้างเคลียร์นะครับ เคลียร์ใสนะครับ ฟิล์มดูครับ มองจากด้านนอกนะครับ ดูปลอดภัยนะผู้หญิงขับนะครับ แต่มองจากด้านในแล้วนะเคลียร์ใสสบายตานะครับ ครับเบาะไฟฟ้านะครับ พร้อม memory ให้ สองตำแหน่งนะครับ เป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับ นี่ครับภายในภายในสวยมากนะครับสำหรับรถที่เป็นรถเล็กนะครับ เป็น B car นะครับ อย่างตัว Mazda สองเนี่ยได้เรื่องประหยัดน้ำมันแล้วนะครับ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลเมตรต่อลิตรแล้วยังได้ตัวภายในที่ค่อนข้างที่จะดูสวยพรีเมียมนะครับนี่ครับ ตัวนี้จะมี Wireless Charge นะครับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ หน้าจอจะขึ้น Google Map นะครับของตัว Apple CarPlay นะครับหรือ Android นะครับ Android Auto นะครับ จะเป็นแบบไร้สายแล้วมี Wireless Charge ที่ด้วย Air เป็นแบบออโต้นะครับ ครับเกียร์เป็นแบบออโต้แบบ หก สปีดนะครับ Airbag คู่หน้าแดชบอร์ดทุกอย่างครับ ดูครับ Paddle Shift มีครบแล้วนะครับ Paddle Shift เบาะหนังระบบ i-Active Sense นะครับ Cruise Control นะครับ รวมถึงตัวพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ มีครบนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ ลูกค้าเป็นรถคันแรกของเขานะครับ อันนี้ลูกค้าแนะนำไฟแนนซ์นะครับ ผมแนะนำให้ไฟแนนซ์วิ่งไปที่นู่นเลยนะครับ ลูกค้าไม่ต้องเดินทางมา ไฟแนนซ์รับส่งทั่วไทยนะครับ ไฟแนนซ์เออหมายถึงวิ่งทั่วไทยนะครับคันนี้ นี่ครับรถสวยมากนะครับ ใครสนใจนะครับ อยากได้รถ Mazda สอง นะครับ รุ่น S Leather Sport หรือซีดานนะครับ ทักไลน์ผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ คันนี้รถค่อนข้างที่จะแต่งจัดเต็มนะครับ คันนี้ได้ฟิล์มเซรามิก ได้ดอกเบี้ยถูกนะครับ ดอกเบี้ยต่ำ ดาวน์ต่ำย้ำนะครับ ลูกค้าที่ถามกันมาเยอะนะครับ ที่อยากได้รถที่ ขอดาวน์ต่ำนะครับ ดอกเบี้ยต่ำฟรีประกันครับ มาแล้วนะครับ ทักกลับมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำแคมเปญนี้ให้นะครับ ยังไง ใครสนใจทักไลน์ผมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากคลิปนี้ไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ